แล้วก็กระถางนี้ครับ แถมอีก 6 ต้นครับ ไว้สำหรับแจกพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงแถวนี้นะครับ อันนี้คือหอมแบ่งเลยนะครับ หรือบั่วเลย นะครับ ที่ จะพา ปลูกวันนี้นะครับ นะหอมแบ่งเลยนี้ได้รับการแบ่ง มาจาก ชาวบ้านนะครับ บ้านศรีนวล อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ นะส่วนตัวนี้เป็นหอมญี่ปุ่นนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ นี่นะครับนี่ ต้นที่แบ่งที่ปลูกตอนแรกคือในกระถางนี้นะครับ แต่เราแบ่งจนแบ่งออกแบ่งแล้วแบ่งอีกนะครับเนี่ยตอนนี้ไม่มีต้นเดิมเลยนะครับนี่ ล้วนแต่เป็นต้นที่ แบ่งแล้วปลูกใหม่ นะครับนะกอนี้จะ ใหญ่ที่สุดนะครับนี่ กอนี้เป็นกอที่ถูกแบ่งออกหลังสุดนะครับก็ยังไม่โต ตรงนั้นก็เป็นตามลำดับนะครับเราไม่ได้แบ่งทีเดียวนะครับ เราก็แบ่งออกมาใส่พวกนี้แหละนะครับนี่ นะครับ เขาก็แตกดีมากเลยนะครับนี่ เดี๋ยวจะพา ปลูก หอมแบ่งเลยนะครับ บั่วเลยวันนี้นะครับ ในวิธีแบบที่ ชาวบ้าน เขาแนะนำมานะครับ ชาวบ้านผู้ที่แบ่งหอมแบ่งเลยมาบั่วเลยมาให้นี่แหละนะครับนะ เขาบอกว่า ยังไงปลูกยังไงเดี๋ยว เราไป ดูกันครับ สวัสดีครับ
แล้วลูก
ครับผม ทักทายผู้ชมกันครับนะสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ พวกเรา3คนนะครับ3หนุ่ม3สไตล์นะครับ นะ
สไตล์ยูนิฟอร์มเลย
พ่อแสบ พี่เชี่ยน แล้วก็น้องสมาร์ทครับนะพี่โอเชียนน้องสมาร์ทวันนี้ มีผู้ช่วยนะครับอยู่ครบทีมนะครับ จะมา ปลูกหอมแบ่งเลย นี่นะครับนี่หอมแบ่งเลยครับ หรือเขาเรียกชื่ออีกหนึ่งชื่อว่า บั่วเลย นะครับนะชื่อเขา ที่ว่าหอมแบ่งเลย ก็คือแบ่งแล้วแบ่งเลย นะครับนะ ความหมายของชื่อนี่ตรงๆเลยนะครับ แบ่งแล้วแบ่งเลย แบ่งจนลืมอ่ะเก็บกินจนลืมเนี่ยนะครับ แต่ว่าที่ไปถ่ายรูปให้ดูข้างหน้าเนี่ยมันคือ เราแบ่งแล้วแบ่งอีกนะครับ เพื่อที่จะให้มันได้เยอะๆนะเพื่อที่จะได้ทำการแบ่งปันให้พี่น้องนะครับนะตอนนี้เราจะมาทำการ ปลูก นะครับนะปลูก ใส่กระถางอันนี้ จำนวน 20 กระถางนะครับนะ โดยใช้ดินที่เราปรุงไว้นานแล้วนะครับปรุงธรรมดา นะครับไม่ได้หมักน้ำหมักอะไรนะครับ
เนี่ย
อันนี้เรามาตั้งโชว์เฉยๆลูก <laughs> เป็นคำถามที่ดีมากลูกนะครับ <laughs> เอามาตั้งโชว์เฉยๆโอเคลูกโอเค
ไปกินน้ำต่อ
นะครับ นะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันขั้นตอนก็ตามปกตินะมีก้อนหิน นะครับรองก้นกระถาง ใส่ดินแล้วก็จะถอน ต้น เอามาปลูกแล้วก็ กลบดินด้านบนเสร็จแล้วก็รดน้ำจะเปรียบเทียบนิดนึงว่า เราจะแบ่ง10อย่างละ10กระถางเพื่อรดน้ำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับซึ่ง ผมเองก็ได้ยินชื่อคำว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาหลายปีแล้ว 3-4 ปีได้รับการแบ่งมาจากครูประกรณ์บัวแย้มเนี่ยครูอ่ำเนี่ยนะครับมา1ขวดก็ยังอยู่ นะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็ล่าสุดก็ขอมาอีก2ขวดก็จะแบ่งมารดตัวนี้ นะครับด้วยนะครับ นะก็จะทดสอบแล้วก็จะถ่ายทำให้ดูว่ามีความแตกต่างกันขนาดไหนนะครับระหว่างจุลินทรีย์ธรรมชาติที่มีอยู่ในปุ๋ยคอกนะ ที่ผมผสมลงไปเนี่ยอันนี้มีทั้ง ปุ๋ยขี้วัวและขี้หมูผสมกันอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็เป็นสูตรที่ผสมขึ้นมานะครับ โอเค ไปลุยกันเลยครับเด็กๆมา ผู้ช่วยมาเอาหินใส่นี่มาแล้ว สามารถมาลูก ตอนนี้ก็ใส่หิน ครบทุก กระถางแล้วนะครับนี่พี่โอเชียนพี่สมาร์ท ช่วยกันเก็บหินมาให้นะครับ ต่อไปก็ ทำอะไรครับพี่เชียน
ใส่ดินครับ
ใส่ดินครับโอเคต่อไปก็เอาดินใส่นะครับ โอเคครับพี่เชียนใส่ดินเลย โอเคครับพี่เชียนครบทุกกระถางแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะ
รดน้ำ
รดน้ำก่อนนิดนึงเนาะพี่เชียนเนาะ เพราะอะไรนะพี่เชียน
เพราะดินมันแห้งสนิทเลย
ใช่ดินมันแห้งมากนะพี่เชียนเนาะนี่ ดินมันแห้งมากนะครับเดี๋ยวพอเรารดจากข้างบนลงไปเกรงว่า มันจะไม่ทั่วถึงอาจจะช้าไปนะครับ พี่เชียนหลบนิดนึง ส่วนอันนี้เรารดน้ำแล้วนะครับ ก่อนที่จะถอนก็ได้ทำการรดน้ำแล้ว นะครับรดอีกรอบหนึ่งก็ได้เนาะ มันจะได้ ถอนง่ายนะครับ รากเขาจะได้ ต้นเขาจะได้ไม่กระทบกระเทือนมากนะครับ เดี๋ยวจะพามาดู การถอนนะครับ ถอนออกมานะครับ ถอนออกมาแล้วก็ลงกระถางและต้นไปเลย แล้วเขาจะแบ่งออกเองนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเด็ดใบออกนะครับ ก็ถอนได้เลย โอ้ดินแน่นพอสมควรนะครับเนี่ย นี่นะครับ เขาจะไม่มีหัวนะครับ เขาจะแบ่งออกแบ่งตัวเองออกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้โอ้เยอะนะครับนี่ อันนี้ ได้3ใหญ่ๆนะครับ เราจะลงกระถางเก่าคืนไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนับก่อนแล้วก็จะแบ่งให้ครบ20กระถางนะครับ
ผมนับดูแล้ว ครบอยู่นะครับ ไม่ใช่หัวนะแดงๆนี่คือมันเป็นเยื่อๆอย่างนี้นะครับเขาไม่มีหัวนะครับ
ครับผม ตาจิตนะครับท่านสนวิจิตรข้าราชการบำนาญท่าน เอากระถางมาส่งคืนครับ
นี่
<laughs> ชมท่านหน่อยนิดนึงครับนี่ ครับ ท่านมาเอามะเขือไปปลูกครับ โอเค เพื่อนบ้าน
ได้รับความกรุณาได้ดีจากท่านผอ.โรงเรียนบ้านไทยเดิม บ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่แหละไม่ใช่คนอื่นไกลที่ไหนหรอก
<laughs> ครับ ดูแลกันครับ
บ่เอาเบี้ยบักเขืออันพระราชนีให้เราจักต้นบ่
อ๋อเอาที่ละ ตา
เดี๋ยวเอาบันหลังมานี่มันนี่
มา
เอานี่กัน
โอเคถอนต่อนะครับ ถ้าปลูก เป็นหัวใหญ่แบบนี้เขาก็จะแตกไวนะครับแต่ว่าเราก็จะได้จำนวนกระถางน้อยนะครับ มันก็จะแบ่งออกอีกนะครับ นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18เดี๋ยวจะแบ่งในส่วนที่พอจะแบ่งได้แล้วนะครับ19 20 21 22อ๋อ
ก็แต่
ครับ
มัมอยู่แล้ว
20 โอ้มันหักแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไป เอาจากข้างหน้า
แป๊บ
มาเสริมนะเพราะว่ามันยังไม่พร้อมจะแบ่งแล้วก็เอาเท่าที่ได้ก่อนนะครับอันนี้พอเราแบ่งแล้วรากมันหลุดเพราะเขายังเล็กอยู่นะครับแยกออกจากต้นใหญ่แล้วเขา รากเขาหักนะครับนับดูแล้ว ไม่พอนะครับแยกยังไม่ได้นะเพราะว่า ต้นเขายังแยกกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราปลูก ประมาณ2 เดือนครับกระถางนั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยว เราจะไปเอา จากกระถางข้างหน้ามานะครับ
สองหนุ่มนำทีมไปแล้วครับ
เราจะมาแบ่งจากกระถางนี้นะครับ ถางนี้ นะครับ ประมาณ2 เดือนเหมือนกันครับ กับ กระถางนี้นะครับ โอเค ถอนแล้วครับ นี่นะครับ กระถางนี้ แล้วก็กระถางนี้ครับ เรามารดน้ำไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ ก่อนจะมาถอน โอเคเราก็ ใส่หลุมไว้คืนนะครับ อันนี้คือ เฉพาะตอนที่เราถอนไปปลูกนะครับ ถึงจะถอนต้นแต่ตอนเด็ด กินเราเด็ดใบนะครับนี่รอยเด็ดใบนะครับ การเด็ดไปกินคือเด็ดทีละใบนะครับ นะ เราไม่ได้ถอนต้น นะครับ เรากินได้นานกินจนลืมนะครับ กินจนลืมเลยนะสมชื่อหอมแบ่งเลย แบ่งแล้วแบ่งเลยนะครับ
ตรงนี้ เราก็จะใส่ ต้นไม้เขาคืนนะครับ ต้นนี้ เอาต้นใหญ่ใส่ไว้ให้เขาคืน เขาชอบดิน ค่อนข้างร่วนซุยนะครับ ดินที่ระบายน้ำได้ดีนะครับ ได้แล้ว
โอเค เรามาแยกใส่กระถางนะครับ เดี๋ยวเราค่อย มา แบ่งต้นอีกทีว่า เราจะจัดกลุ่มต้นไหนเอาไว้ อันนี้ ต้นเขายัง แยกแบ่งได้ไม่ดีเราจะเอาไว้เป็นต้นพันธุ์นะครับต้นพันธุ์ในกระถางนี้นะครับ นี่อ่ะใส่ไปเลย อันนี้ก็ครบแล้วนะครับทั้ง 20 กระถางนี้แล้วก็ข้างบนนี้นะครับ
ใส่รองเท้าไหมใส่รองเท้า
เดี๋ยวเราจะ ใส่ดิน
โอเคไปออกกำลังกายด้วย
โอเคครับ ไปแล้วนะครับเด็กๆไปแล้วผู้ช่วย ไปออกกำลังกายกันแล้ว ตอนนี้ ใส่ดินครบ 20 กระถางแล้วนะครับ แป๊บเดียวเองนะครับ เดี๋ยวจะไปปลูกคืน นะครับ ปลูกทดแทน ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรดน้ำธรรมดาก่อน นะครับ ให้เขาตั้งหลักได้ก่อนนะจะรดน้ำจุลินทรีย์แยกอย่างละ10 กระถางนะครับ เพื่อเปรียบเทียบกันนะครับ เสร็จแล้วครับสำหรับการปลูกหอมแบ่ง นะหอมแบ่งเลยบั่วเลยนะครับ ง่ายมากนะครับนะไม่ต้องเด็ดใบออกนะแต่ใบหักๆอย่างนี้อาจจะเด็ดออกก็ได้นะครับ นะ แต่ใบอื่นไม่ต้องเด็ดออกนะครับใบ อันนี้ ใบหักเด็ดออกเราก็ไปทานได้นะครับ นะฮะ แถมอีก6ต้นครับไว้สำหรับแจกพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงแถวนี้นะครับ โอเคครับ6ต้น เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกะว่าจะปลูก ในกระถาง 20 กระถางนะครับ แต่ว่าถอนไปถอนมาแบ่งไปแบ่งมาแล้วเกินมาอีก 6 นะครับ ก็เลยลงไว้อีก 6 กระถางนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะหาที่อยู่ให้เขาต่อที่ตั้ง
ได้ไปครับ
กระถางแล้วนะครับ อยู่ด้านหน้า บวบ นะดูด้านหน้าค้างบวบนี่แหละครับนะ ก็ค่ำพอดีครับก็อยู่กลางแจ้งนะครับชอบแสงนะครับนะเคยทดลองเอาไว้ในร่มแล้ว ปรากฏว่าต้นเขาโทรมกว่าจะฟื้นตัวยากมากแต่อยู่แดดเนี่ย เขาจะฟื้นตัวเร็วมากแต่เราแยกเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มละ13กระถางนะครับ นะ เดี๋ยวจะ เปรียบเทียบดูว่าผลจะแตกต่างกันได้ชัดเจนแค่ไหนนะครับระหว่าง รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับกับรดด้วยน้ำธรรมดาตามสูตรที่เราทำมานะครับ โอเคนั้นเดี๋ยวจะ ถ่ายทำให้ ท่านได้ชมในโอกาสต่อไปนะครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ